กรกฎานางลูลูเสียงโศก
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง
นางลูลูเสียงโศกเอาคาบมาแล้วหนึ่งหมายเลข
เอามา
เอา หนึ่งหมายเลขเอาสามตัวด้วยละสามตัวอ้าวคาบออกมา คาบออกมา ได้ยังได้ยัง คาบออกมาคาบออกมา คาบออกมา อีกหนึ่งหมายเลข อีกหนึ่งหมายเลขเร็วๆเอาคิด
ว่ามันเขียน
ดีๆ เลี้ยงไว้ดีๆเด้อนั่นเด้ออย่าให้มันสลับกัน
พอแล้ว
อ้าว นางลูลูเสียงโศก
เลขหก
เลขหกบ่เลขที่เลข
เออเลขอันแรกโอ้เอาไปไปค่ะ
เลขอันแรกบ่เลขหก
เออเลขที่สองห้า
เนาะ
เลขที่สามเก้า
เออ
หกห้าเก้า
หกห้าเก้าอ่าเก่งมากเก่งมาก